สวัสดีค่ะ กัจจังแม็กซิมนะคะ หนึ่งในลูกสาวหมอหลุยนะคะ ก่อนเสริมหน้าอกกัดก็นมค่อนข้างเล็กค่ะ เป็นคนไม่ค่อยมีหน้าอกค่ะ อยากให้หน้าอกแบบดุมขึ้นมา เพราะว่าก่อนเสริมหน้าอกกัดก็มีปัญหานมค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็นมไม่เท่ากันค่ะ ในส่วนของการทำงานด้วย ทำพริตตี้ด้วย ทำรีวิวด้วยค่ะ เลยตัดสินใจมาเสริมหน้าอกที่นี่ค่ะ การที่หนูจะตัดสินใจศัลยกรรมอะไรทั้งที่หนูจะดูรีวิวค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็มีเพื่อนหนูหลายคนค่ะ แนะนำมาที่นี่บอกว่าที่ทำแล้วนมนิ่มแล้วก็แผลเล็กค่ะ หนูเลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ หนูทำ ห้าร้อย ซีซีค่ะ ว้าว หลังจากเสริมไปแล้วนมก็พอมาสักพักหนึ่งนมก็นิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็แผลเล็กค่ะ นมชิดค่ะ ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ก็หน้าอกพุ่งขึ้นค่ะ เป็นทรงที่กัดชอบที่กัดอยากได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็งานเข้าเยอะมากค่ะ เพราะนมใหญ่ขึ้น <laughs> เพราะตอนไม่ได้ทำนมนี่คืองานน้อยมาก เพราะทำพริตตี้ส่วนมากแล้วจะเน้นนมให้นมใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่กัดเสริมหน้าอกมาแล้วนะคะ กัดก็ให้นมลูกปกตินะคะ ตอนนี้ลูกกัดก็ เก้า เดือนแล้วนะคะ กัดให้นมลูกมา สอง เดือนแรกนะคะ นมไม่หย่อนไม่คอย แล้วก็ไม่ยานด้วยนะคะ ยังตึงปกติเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรใดๆค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่กำลังหาที่เสริมหน้าอกอยู่นะคะ กัดแนะนำที่ jarem Clinic เลยค่ะ ปลอดภัยดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแผลเล็กแล้วก็นมนิ่มด้วยค่ะ อย่าลืมตามกันมาทำเยอะๆนะคะ ค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ